ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับว่าสามดาวแผนของผมเนี่ยผมเล่นยังไงลงเมื่อไหร่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมอย่างแรกเลยขอโทษจริงๆจากใจด้วยเพราะผมบอกว่าให้ทำสองกับสามดาวแต่ผมไม่เคยบอกว่าเอาไปเล่นเมื่อไหร่ <laughs> อันนี้ขอโทษจริงๆนะคือไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจก็นึกว่าเออทุกคนน่าจะรู้หรอมั้งก็อันนี้ขอโทษด้วยอย่างแรกเลยขอโทษจริงๆโอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะบอกว่าไอคนที่กำลังปั่นอยู่เนี่ยคือผมจะบอกว่าเป็น ไอ ดี ผมเนี่ยผมปั่นตอนไหนเมื่อไหร่สามารถทำตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนับจาก ไอ ดี เริ่มใหม่เลยแบบหลังจากที่คุณได้มาแรกๆเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างผมจะบอกว่า อัพย้ำอัพไม่ใช่เล่นนะอัพเฉยๆเช่นอัพ skill อัพ boost อัพอะไรพวกนี้ให้หมดนะครับไม่ต้องเล่นนะแค่อัพพอแล้วนะครับอัพเฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวมีคนถามอ้าวอย่างนี้ต้องไปอัพในส่วนของ skill ทุกตัวไหม skill แบบเนี้ยอัพไปครบทุกตัวเลยไหมนะครับผมก็จะบอกว่าตัวไหนที่คุณจะเอามาเป็น sup ตัวนั้นแหละต้องอัพส่วนตัวที่ไม่ได้เป็น sup ไม่ต้องอัพชัดเจนมากคำตอบเช่นสมมุติผมเป็นเอ่อ ไอ ดี ใหม่แล้วกันนะแล้วผมจะเล่นสมมุติว่าเป็นเอ่อเอาเป็นนิกะแล้วกันเนาะนิกะคนเล่นเยอะเนาะ นี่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 เอาออกเลยแล้วทีเนี้ยผมก็จะเอาในส่วนของสองกับสามดาวเท่านั้นนะครับ เอามาใส่เลยเนี่ยเนี่ยใส่เลยเนี่ย สองกับสามดาวใส่ให้เรียบนะครับ แท็กเถิกจริงๆก็ไม่ต้องสนก็ได้นะ เอาแค่ตัวที่ไม่ไม่ต้องแลกนะเออที่ไม่ต้องแลกเท่านั้นนะเอามาใส่เพราะตัวที่แลกอ่ะมันนานแนะนำว่าตัวที่ไม่แลกเท่านั้นแต่ขอแค่เป็นสองกับสามดาวก็พอนะครับ อันนี้ครบยังวะ บูอีกตัวไหมอ่าถ้าจำไม่ผิดคือตัวนี้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันบูสองไงวะ อย่าบอกนะไม่เนี่ยอ๋อสี่ดาว <laughs> ตกใจ มันเหมือนกันกูงงเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาบุ๊กลงมาใหม่อ่านี่ สมมุติว่าผมจัดได้แบบนี้แล้วเอาแบบที่ผมพอใจแล้วนะสมมุติก่อนย้ำเป็นตัวละครที่ไม่ได้แลกนะ ไม่ได้แลกนะครับเอามาใส่แล้วดูว่าเอ้ยไอหมายหมายความว่าไอสิบตัวเนี้ย ผมจะอัพทั้ง skill และ sup แต่ไม่ได้เอาลงเล่นย้ำดีๆอีกทีนะครับก็เนี่ยอัพเลยพอเข้าไปปุ๊บใส่เหรียญให้เป็นเก้าดาวเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเอาเหรียญเก้ามาใส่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 ให้เสร็จพอเสร็จปุ๊บอัพ skill อัพ skill เสร็จอัพ boost จบเรียบร้อยนะครับก็ทำไปเรื่อยๆอันนี้คือสีแรกนะครับอันดับต่อมาอ่ะอันนี้สีนี้สีละอ่าสีนี้เสร็จแล้วก็ไปสีแดงสีแดงเสร็จก็ไปเขียวก็นั่นแหละอัพเอาอัพให้ครบ ตามนี้อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวมีคนถามต่ออ้าวแล้วอย่างนี้ไอตัวละครที่แลกได้แบบเนี้ย จะไปเล่นตอนไหนเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมแบ่งเป็นสองกรณีก่อนกรณีที่หนึ่ง สองดาวเมื่อถึงบูธสามขั้นที่สองผมย้ำว่าไม่ต้องเอาไปลงเล่นทุกกรณี สองดาวนะ อันดับต่อมาคือและไอ้สามดาวไม่แลกเนี่ยมันเป็นกรณีเดียวกันใช่ไหมคำตอบคือใช่ นะครับแต่มีสองวงเล็บคือหนึ่งจะเอาเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ ย้ำดีๆเล่นหรือไม่เล่นก็ได้เล่นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวบอกอีกทีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็เป็นประมาณนี้นะครับพออัพบูทสามเสร็จปั๊บก็เล่นตรงนี้สองซีซั่นให้จบแล้วก็ได้ตรงนี้อัพไปเลยเพราะบางคนขี้เกียจรอเพราะว่าถ้าคุณไม่เอาไปลงเล่นเนี่ยขั้นต่ำคุณน่าจะรออยู่สัก สองสาม เดือนได้อะกว่ากว่ามันจะครบ สี่พัน เศษอะนะซึ่งนานพอสมควรเลยบางคนไม่รอจะเอาลงไปเล่นเลยก็ได้เช่นเวลหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็อัพมาแบบ ครึ่งทางแล้วอะสมมุติเนี่ยมันมาถึงขั้นสี่อย่างเงี้ยขั้นสามขั้นสี่อย่างเงี้ยคุณจะเอาลงไปเล่นรอเลยก็ได้เพื่อเก็บเศษตรงนี้เลยก็ได้นะครับเคลียร์นะเคลียร์นะอันนี้คือกรณีรีบแต่ถ้าไม่รีบรอก็ได้เพราะ มันแจกอยู่แล้วไงมันแจกอยู่แล้วอ่ะยังไงมันได้กันทุกคนอยู่แล้วล่ะไม่ต้องซีเรียสครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยดูสามดาว ต้องไปที่ออฟตรงนี้เนาะแล้วมาที่ตัวละครยังไม่ได้แลกคุณลองดูดิเนี่ย สี่พัน กว่าแต่ประเด็นคือผมอัพเสร็จไปแล้วนะนี่อัพเสร็จไปแล้วนะหรือเรียกขั้นต่ำว่าประมาณเลเวลสักห้าถึงหกสิบถ้าคุณไม่เอาลงเล่นเลยตัวละครพวกนี้เศษมันถึงอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสนะเลเวลประมาณ ห้าสิบหกสิบ ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดได้แน่นอนนะจบ เอาก็อันดับต่อมาคือเป็นในส่วนของตัวละครที่ ต้องแลกอย่างโซโล อย่างตัวน้องพยูนนะครับอย่างนี่บอนนี่ คือสามดาวที่มันต้องแลกอ่ะอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เออรีเบคก้าก็ทุกตัวเนี่ยผมย้ำว่า ต้องเข้าใจก่อนเวลาที่แลกเนี่ยเราใช้เวลาถึงหกเดือนเลยนะเว้ย วันนี้คุณเล่นวันที่หนึ่งมกรานับได้เลยวันที่หนึ่ง อ่ามิถุนะวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเดือนอ่ะเออหกเดือนอ่ะ ไม่เดือนหกก็เดือนเจ็ดอ่ะประมาณเนี้ยคุณค่อยเอาไปลงเล่นนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เนี่ย คือคุณต้องเอาตั้งแต่หกเดือนแรกเนี่ย มันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เศษเนี่ยคุณจะได้ไอ้ตรงเนี้ย เวลร้อย โอเคป่ะเนี่ยเวลร้อยย้ำดีๆได้แค่เวลหนึ่งร้อยนะครับจากตัวละครไม่มีเลยนะเออเพราะทุกคนได้ไปเนี่ยคุณแลกห้าวันมันใช้ห้าสิบในการแลกตัวละครได้ใช่ป่ะแล้วหลังจากนั้นคุณก็แลกไปเรื่อยๆก็หกเดือนนั่นแหละหกเดือนแรกอ่ะคุณแลกไปเลยไม่ต้องเล่นเลยนะไม่ไม่ต้องเล่นเลยนะเว้ยเออแล้วไปเล่นเมื่อไหร่เล่นหลังจากหกเดือนทีหลังอ่ะหรือ เรารู้อยู่แล้วว่าไอเศษที่ต้องแลกที่เหลือเนี่ย อ่ามันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ป่ะมันก็นับไปเลยเช่นอาจจะสักเดือนที่เก้าไหมคุณก็ไปเล่นเรานับจากตอนแรกเลยนะ หรือเอาแบบนี้ก็ได้ วันนี้เวลหนึ่งร้อยละ พอเวลหนึ่งร้อยปุ๊บเนี่ยแลกไปอีกสามเดือน หลังจากสามเดือนค่อยเอาไปลงเล่นให้จบสองซีซั่นเพื่อเก็บเศษก็ได้ โอเคปะทำไมมันต่างกันตรงไหนทำไมถึงไม่เอาลงไปเล่นตั้งแต่แรก มันต่างกันครับ เพราะถ้า ไอ ดี ที่เล่นไปแล้วเนี่ยประมาณหกเดือนขึ้นไปอ่ะ ไอ sup overboost ตรงเนี้ยมันเกินอยู่แล้วไง คือมันเกินหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะ งงป่ะแต่ไม่ใช่แบบ sup หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเอาไปลงเล่นอันนี้อย่าหาทำนะ ไม่เอานะ คือผมไม่เคยอธิบายว่าเล่นเวลาไหนเมื่อไหร่เนี่ย ผมเลยต้องทำคลิปนี้อีกทีหนึ่งเพื่อเจาะลึกไอ้สูตรผมมันเป็นแบบนี้ เพราะผมไม่เคยบอกจริงๆนะครับ อันดับต่อมาสุดท้ายนะครับว่าแล้วจะเอาลงไปเล่นอ่ะตอนไหน คือเอ้ยอ๋อมันถึงเวลาที่เราเล่นได้แล้ว แต่คำถามแล้วเล่นตอนไหนอ่ะจะได้ไม่มีปัญหามากที่สุด ต้องเข้าใจก่อนว่าการเล่นเนี่ย คุณจะต้องเก็บให้ได้ top ร้อยแต่ว่าหนึ่งตัวละครมันเก็บแค่หมื่นกว่าๆไม่เกิน สองหมื่น ซึ่งมันน้อยมากนะครับ ดีที่สุดคือเล่นหลัง re-rank ครับ ยกตัวอย่างเช่น อันเนี้ยอีกสักสามวัน มัน re-rank เล่นตอน re-rank เลยทำไม เพราะตอนเล่นคุณจะไม่ไม่ขึ้นมา เอส เอส เลยอ่ะ มันยากมาก มันขึ้นแทบโอ้โหตกแล้วตกอีกอ่ะ พูดงี้ดีกว่าคือมันจะแบบชนะวนๆอ่ะ ชนะหนึ่งเกมแพ้หนึ่งเกมชนะสามเกมแพ้สี่เกมมันมันคือมันจะวนอย่างเงี้ย มันจะไม่มีทางขึ้นเลยนะ และตอนที่เอาลงไปเล่นเนี่ย เช่น เช่น ผมจะยกตัวอย่างเอาสามดาวมาตัวหนึ่ง อีกตัวติดตัว meta ตัวหนึ่ง เช่น เล่นสักสองนาทีแรกหนึ่งนาทีหลังถ้าตายก็เลือกตัวละครนี้มา แต่หนึ่งเกมนั้นน่ะคุณจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน หรือตีเฉลี่ยเล่นประมาณไม่เกินสักแปดเกม จบหนึ่งตัวละครแปดเกมนะแปดเกมหรือเรียกง่ายๆว่าหนึ่งตัวละครคือหนึ่งชั่วโมงอ่ะ มันมีทั้งหมดอยู่สิบห้าตัวก็คือสิบห้าชั่วโมงอ่ะ เราเล่นกันแบบสักสิบวันแรกเนี้ยอ่ะวันละสองตัวก็ได้ วันละสองชั่วโมงได้สองตัวละเห็นไหมก็เล่นไม่เกินเจ็ดวันก็จบแล้วไง เออเล่นอย่างนั้นอ่ะสองเดือนจบเลย ไม่มีอะไรเลยนะ มันมีเท่านี้จริงๆ แผนผมอ่ะ แต่ผมไม่เคยบอกเวลาไง โอเคนะ เคลียร์นะ ก็หวังว่าน่าจะจบกับทุกประเด็นเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดหน่อยมีหลายๆคนแบบเวลา overboost เมื่อไหร่ชอบจ้องเป้ามาที่ผมนะครับ ผมก็อยากบอกว่าไม่น่าใช่ผมคนแรก แต่ผมน่าจะเป็นคนที่พูดบ่อยที่สุดในการทำ overboost ก็เลยมีอะไรเรื่อง overboost ด่าแอดโจเสมอ แต่เรื่องนั้นผมไม่ได้ซีเรียสนะ ก็ตามสะดวกแล้วกันถือว่าถ้าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ทำตามได้เลย แต่ย้ำอีกทีนะครับ การที่จะเอาลงไปเล่นเนี่ย sup ดูที่ sup ก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าขึ้นไปจะเอาลงไปเล่นก็ลง แต่ตอนที่เล่นควรมีตัวติดตัว meta ไปตัวนึง แค่นั้นเอง และเล่นหลัง re-rank เท่านั้น ย้ำดีๆ หลัง re-rank เท่านั้น และสมมุติว่าถ้ามันเหลือสักห้าวันสุดท้ายอย่างเงี้ย หรือเจ็ดวันสุดท้าย คุณค่อยกลับมาเล่นตัว main ปกติ เพื่อไต่ rank แค่นั้นเอง จบเท่านี้เลย หลักๆประเด็นมันมีเท่านี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเนาะ แล้วถ้าสามดาวจบสี่ดาวอ่ะจะทำยังไง หลักสูตรเดียวกันเลย เพราะถ้าคุณสามดาวจบแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ซับตรงนี้มันหนึ่งร้อยหกสิบทุกสีอยู่แล้ว โดยใช้แค่สามดาวอะนะมันถึงอยู่แล้ว หลัง re-rank ก็เอาตัวนี้ไปเล่นไปเล่น ไปเล่นเนี่ยเนี่ยไปเล่นไปเล่นไปเล่น ถ้ามันครบทุกตัวก็กลับมาเล่นตัว main ก็แค่นั้นเอง แต่ในเกมที่เล่นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เอาตัว main ติดไปตัวหนึ่ง เช่นถ้าไอเกมนั้นเราชนะก็จริงหรือแพ้ก็จริงเนี่ยแต่อย่างน้อยอ่ะก่อนจบเกมอ่ะเอ้ยขอจริงจังสักหนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะมันก็ยังดีนะงงอ่ะยกเว้นโดน ห้าศูนย์ อันนั้นซวยไปต้นเกมอ่ะอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันเนาะและตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเอง หากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม